สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่แล้วบ่ วันศุกร์ได้เลยค่ะ วัน วันศุกร์แล้วค่ะ วันศุกร์ วันศุกร์อีกศุกร์หน้าก็หวยออกแล้วค่ะ อีกศุกร์หน้าก็หวยออกแล้วค่ะ ว่าสิมาเว้าแต่เช้ากับบ่เว้าเช้าให้จักเที่ยค่ะ อ่าบ่เป็นหยังค่ะ ได้คือเก่าค่ะ มื้อนี้ สิมาเว้าหวยสายระยองนะคะ หวยสายระยองเพื่อนๆให้มาแล้ว สายเลขวิ่งป้านะคะ เลขวิ่งงวดที่แล้วมาสองกับมาเจ็ดกับสองบ่เข้าค่ะ มาเจ็ดกับสองไม่เข้าเลย รุดปีนี้รุดสามเทียนี่ค่ะ ปีนี้รุดสามเทีย ที่บ่เข้าจักโตเลยค่ะ แต่ว่าเที่ยวนี้สิเป็นยังไง วันที่หนึ่ง จะเป็นยังไง เลขวิ่งที่มาแล้วก็มาเลขวิ่งมาหก กับหนึ่งค่ะ หกกับหนึ่งค่ะ หกกับหนึ่ง จับคู่เพิ่นไหมา หกหางค่ะแต่ป้าเฮ็ดได้เจ็ดหางเก่งค่ะ <laughs> เพิ่นไหมาหกหางป้าเฮ็ดได้เจ็ดหางค่ะ <laughs> ป้าเขียนผิดค่ะ <laughs> ก็ได้เป็นตกกลับนำค่ะกับบ่เป็นหยังเนาะค่ะแม่นจังได๋เฮาก็ซื้อกลับอยู่แล้วค่ะ อย่า ตับแตกคันบ่กลับค่ะอืม เลขจับคู่เพิ่นให้มาหกหนึ่งค่ะ หกหนึ่ง หกสาม หกห้าค่ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดค่ะเพิ่นให้มาค่ะ หนึ่ง บัดนี้มันก็เลยมีเจ็ดหนึ่งนำค่ะมันก็เลยเป็นเจ็ดโตเลยค่ะเออ ที่จริงมัน ถ้ากลับหมดมันก็สิเป็นสิบสองหางค่ะ เป็นเป็นมันเป็นเลขหกหกหางกลับมันก็สิอุ้ยมันสิเป็น สิบเอ็ดหางเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนำค่ะมีเลขเบิ้ลนำค่ะมันสิเป็นสิบเอ็ดหางค่ะแต่ว่าเลขเบิ้ลมันบ่ได้กลับเนาะ ผู้ใดกลับหนึ่งหนึ่งก็แปลก ที่สุด <laughs> หนึ่งหนึ่งถ้ามากลับอีกก็แปลกที่สุดอะค่ะ <laughs> เป็นไห้มากแล้วค่ะ งวดที่แรกเลข เลขจับคู่กับว่าเข่าค่ะ จับคู่ก็ไม่เข้า งวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกอะค่ะ วันที่สิบหกสายระยอง สายระยองเพิ่นให้มาตัวนี้แล้วค่ะ เพิ่นให้มาสองกับเจ็ดอ่า เพิ่นให้มาจับคู่เพิ่นให้มาศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าแปดแปดแล้วก็ห้าหกแล้วก็สองสองสองเจ็ดค่ะ เพิ่นให้มาค่ะ บ่เข้าค่ะ บ่เข้าจักตัวเลยค่ะ บ่ใกล้เลยมิดซีรี <laughs> แต่เที่ยวนี้สิเป็นจังใดก็แนมๆเบิ่งค่ะ เอาให้แนมๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้แนมๆเบิ่งค่ะ ให้แนมๆดู นะคะ นี่ค่ะ ให้แนมๆดูนะคะเลขวิ่งหกกับหนึ่งค่ะ เลขวิ่งหกกับหนึ่งค่ะ อันที่ว่าหวยฝันเมื่อคืนนี่บ่ได้ฝันค่ะ บ่ได้ฝันฝันแต่ฝันอยู่แต่ว่าจำบ่ได้ค่ะ ฝันอยู่แต่ว่าจำบ่ได้ค่ะ สิเป็นจังใดแต่ว่า พยายามโทรตามหาอยู่ที่ว่าฝันนั่งอุ้ม ตายนะคะยัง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 ติดต่อบ่ได้ค่ะ โทรหาอยู่เพิ่นบ่รับสายเพิ่นทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิตอนแลงๆสิโทรอีกหาเพิ่นเลิกงานนะคะเพิ่นรับสายค่ะ เดี๋ยวสิถามให้ ค่ะ สิถาม ค่ะ หวยสายระยองถ้าเบิ่งเด้อเที่ยวนี้มันสิเข้าบ่ค่ะเอามาจับจอบแนมๆเบิ่งค่ะ วิ่งหกและหนึ่ง หกหนึ่งหกสามหกห้า หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งค่ะที่ป้าเฮ็ดให้ค่ะเก่งค่ะเพิ่นให้มาหกได้เจ็ดเลยค่ะ <laughs> ให้แนมๆค่ะ <laughs> มื้อนี้จักสิออกไปไสสิไปหาอาจารย์ไข่ตามลาวพัฒนา ลาวพัฒนาก็บ่เข้ามาสอง สองมื้อคือสามมื้อแล้วอ่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อแลงมันสิเข้าบ่ค่ะ เมื่อเมื่อวันศุกร์บ่เข้าค่ะวันศุกร์บ่เข้าวันจันทร์ก็บ่เข้าวันอังคารก็บ่เข้ามื้อนี้วันศุกร์สิเข้าบ่ค่ะ ถ้าเบิ่งค่ะ เมื่อคืนเมื่อวานนี้ ยักยักว่าว่าสิเอาอยู่ ใจเย็นลงบ่เอาค่ะ เกือบเกือบเสียเงินเสียเงินค่ะ เกือบเกือบได้จ่ายฟรีค่ะ อ่ามื้อนี้ส่งคิดตะงิดตะงิดอยู่ค่ะ ส่งคิดเพราะว่ามันหลุดสามงวดแล้วมันสิบ่เข้าอยู่บ่ ของเพิ่นนี่พยาหลุดโดนก็บ่เกินสามงวดนะคะ มันสิเป็นจั่งใดเด้อมื้อแลงเด้อค่ะ สิลองทดสอบอยู่มื้อแลงนี้ มื้อแลงสิได้ลองทดสอบอยู่ค่ะ ลาวพัฒนาสิได้ไปตาม ความฝันของอาจารย์เพิ่นได้ตัวใดเพิ่มอีก ปู่ปริศนาก็สิได้ตัวใดเพิ่มตัวใดมาบ่ทันได้สัมภาษณ์ปู่ปริศนาที่งวดนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสิไปตามมาให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ เป็นไงเนาะทางบ้าน เอฟ ซี ฮ้อนไปค่ะฮ้อนบ่บ้านป้าเริ่มฮ้อนแล้วดินี่หนาวสองมื้อหนึ่งโอ้ยว่าสิเฮ็ดเสื้อกันหนาวขายอยู่เสื้อคลุมขายอยู่มันบ่แม่นตัวนี้ว่าจะทำเสื้อคลุมขายอยู่นี่มันสิเศร้าหนาวก่อนบ่มันสิหนาวใส่ปีใหม่พุ่นมั้งรู้ท่าทางแล้วค่ะไอ้ที่ที่กลุ่มมีที่มานะคะเลขมีที่มานะคะป้าแถมเด้อป้าแถมหวยฝันให้นำค่ะป้าแถมหวยฝันให้นำอยู่ค่ะสิแถมให้ทุกคนนะคะผู้ใดเข้ามาในกลุ่มก็สิแถมหวยฝันให้นำค่ะเอาไว้ไปแก้กันค่ะตัวนึงบ่เข้าก็ให้ตัวนึงเข้านำแน่ค่ะก็สินั่นค่ะป้าถามไปเพราะว่าป้าถามเพื่อว่าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อันทักมาหาป้าในเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันอยู่เครื่องสองเครื่องค่ะช่วงที่ว่าอันไลน์มีปัญหาน่ะกลุ่มมีปัญหาน่ะที่มันมีคนมาแฮกข้อมูลน่ะค่ะป้าก็เลยปิดตรงนั้นค่ะปิดรับรับในกลุ่มตรงนั้นเพราะว่ามันป้าก็เลยมาเข้าไลน์ธรรมดานี่ค่ะเอาไลน์ธรรมดาที่เท่าติดต่อกันได้เนี่ยค่ะผู้ใดสิเข้ามาใหม่ก็เข้ามาได้ค่ะเบอร์กับเบอร์ add ไลน์กับเบอร์โทรป้านี่ล่ะศูนย์ แปด สาม แปด สี่ ห้า สาม แปด เก้า แปดนี่ล่ะค่ะอันนี้คือคือโทรไลน์มาได้คุยกันได้ค่ะผู้ใดสิเข้ามาใหม่ก็เข้ามาค่ะอยากอยากได้เพื่อนหลายๆค่ะมาเลยเข้ามาเลยค่ะมาเลยค่ะเข้ามาเลยยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะอ่าเข้ามาเบานัวหัวม่วนกันไปนะคะไขสมองตัวเฮาผู้ใดอยากได้ลาวพัฒนาก็ทักมาเด้อค่ะลาวพัฒนาค่ะผู้ใดบ่ทักมาป้าก็บ่ได้ให้ค่ะป้าบ่ไล่ให้เบิดทุกคนมันมันบ่ค่อยมีเวลาลงให้ค่ะถ้าลงก็ป้าบ่เฮ็ดอัตโนมัติแล้วค่ะป้าก็เฮ็ดลายธรรมดาลงให้ธรรมดาเนี่ยค่ะเพื่อความเรียนรู้ของป้านำค่ะคอยเฮ็ดไปเนี่ยค่ะเฮ็ดไปตามภาษาคนแก่ค่ะตามภาษาคนแก่คนเฒ่าคนแก่แบบไขสมองค่ะมาเรียนแนวเลือดนักสู้แล้วเลือดนักสู้เลือดนักสู้อยู่แล้วมาสู้ไปนำกันค่ะ <laughs> นี่ล่ะมันอันหมู่ก็สิชวนไปแต่เที่ยวนะคะไปก็ไปตัวว่าอ่าเกิดมาเฮ็ดงานมาทั้งชีวิตเอาตัวว่าซั่นไปเลยว่าซั่นเนาะมาเลยมาเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นว่าซั่น <laughs> ไปไปนำกันพี่หนูมาครั้งหน้าหนูจะพาพี่ไปเที่ยวโน่นหนูมารับนะอ่าหนูจะมารับพี่ไปเป็นเพื่อนอ่าจ้าว่าซั่นไม่เป็นไรมาเลย <laughs> เพิ่นมารับก็เกรงใจเพิ่นอยู่ค่ะ เพิ่นก็เกรงใจเฮา เฮาเอาพ้อกันไปไปนำกันได้ค่ะ สู้ค่ะ ไป เที่ยววัดนั่นวัดนี้ไปวัดนั่นวัดนี้ค่ะ ทำบุญนำค่ะ ทำบุญนำขอหวยไปนำก็ได้ตัวภาษียากเนาะค่ะ เดี๋ยวเอามาเพีย เอามาเพื่อแพร เอฟ ซี นำแล้วไปหากับมาเพื่อ เอฟ ซี นำนี่แหละ เอามาเพื่อ เอฟ ซี ว่าหมองได้แม่นหมองได้นี่ล่ะค่ะ สิมาเอาแต่ของเจ้าของบ่แม่นนี่ค่ะ ต้องหาของหมองอื่นนำค่ะ เพื่อสิได้กว้างขวางเนาะค่ะ เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวสิไปตามอยู่คนมีโชคจักไปยังไงค่ะ แต่พัด แบกเข่าร้อยกระสอบนี่ รู้สึกว่านาเลี้ยงโล่งเลี้ยง <laughs> นาเลี้ยงโล่งเลี้ยงโล่งค่ะคนมีโชคเอ้ยที่ได้ไปถามข่าวอยู่เมื่อนี้ว่าเป็นยังไงเออเทิงกันบีบเทิงนวดให้มัน หมอนวดก็มีค่ะ บีบนวดให้ค่ะ โอ้ยก็คือเฮ็ดอีหยังกระดอกกระเดียปานนั้นเนาะเฮ็ดของเจ้าของมาแล้วยังไปซอยผู้อื่นอยู่ค่ะ คนมีโชคค่ะ เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ เอาเดี๋ยวค่อยติดติดไอ้ มามาพอพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เว้าผิดๆถูกๆแล้วล่ะค่ะ ป้าก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ